คลิปนี้เฮียแชร์เทคนิคการใส่พิกัดร้านให้ เวลาน้องๆโพสต์รูปร้านหรือเมนูต่างๆลงใน Facebook หรือใน ติ๊กต๊อก โซเชียลต่างๆอ่ะควรใส่พิกัดร้านด้วยเป็น GPS ลูกค้าจะได้ตามไปถูก จะได้ขายดีๆกันนะครับ สเต็ปแรกเข้าไปที่แอป Google Map จากนั้นก็เลื่อนหาพิกัดร้านตัวเอง ถ้าอยากให้ง่ายระหว่างที่ทำอ่ะก็ให้อยู่ที่ตำแหน่งร้านจะได้กดหาง่ายๆ จากนั้นก็จิ้มที่หน้าจอที่ตำแหน่งร้านของเราอ่ะจะขึ้นหมุดสีแดงแบบนี้ ต่อไปให้เลื่อนที่แถบเมนูแล้วกดที่คำว่าแชร์ จะมีหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้ให้เรากดที่คัดลอก สเต็ปต่อไปไปที่โพสต์ของเราแล้วกดที่จุดสามจุดมุมบนขวา แล้วเลือกที่แก้ไขโพสต์จะได้เอาตำแหน่งร้านเรามาวาง หลังจากพิมพ์ข้อความเสร็จก็กดตรงที่ว่างนะครับ จะมีคำว่าวาง เราก็กดวางตำแหน่งได้เลย เท่านี้ก็เรียบร้อยง่ายมาก เวลาเราโพสต์รูปภาพหรือเมนูต่างๆอ่ะลูกค้าจะได้ตามไปถูก เดี๋ยวเฮียทำให้ดูนะครับ ตัวอย่างเช่นกดที่ลิงก์แบบนี้ แล้วก็กดที่เส้นทาง คราวนี้ก็สามารถไปได้และ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ต่างตำบลต่างอำเภอ ยังไงก็ไปถูกแน่นอน